โอ้ยง่วงมาก ส่งงานหน่อยครับสักครู่ คันแรก คืนนี้ครับ Camry สองจุดศูนย์ เช็ดก่อน อ่ะ Camry สองจุดศูนย์ นะฮะ บูท ศูนย์จุดสี่ นะครับไหนดูซิกี่ม้า สองร้อยหกสิบสามแรงม้า แรงบิดสามร้อยยี่สิบแปดโอ้ยเยอะเกินไป ไม่รู้จะได้ลอง สุดสักแค่ไหนนะครับ คันนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ นะครับ AZC Turbo Boost ศูนย์จุดสี่ ไลฟ์สดส่งงานนะครับเก็บถนนให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเสียงท่อก็เงียบๆนี้แหละ อ่ะไป เวลาผม ลองถนนให้นี่คือไลฟ์สดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนคลิปตาม YouTube หรือว่าที่เขาตัดต่อกันแบบสวยงามเนาะ วันนี้เราเป็นไลฟ์สดนะครับ ลองกันแบบสดๆใช้งานอุ้ยแอร์หนาวไป ขอเบาแอร์หน่อย โห แอร์หนาวชิบหายทำไมแอร์เย็นจังวะคันนี้ นะครับก็จะเป็นสไตล์ของผมเหมือนเดิมนะครับ แจ่มลำชุงเบย นะฮะ ซี เอส อาร์ เซ็ตโบก็เกียร์ชิบหายนี่ครับ Camry สองจุดศูนย์ เดิมๆว่าหนึ่งร้อยห้าสิบม้าประมาณนั้นนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าม้าหนึ่งร้อยห้าสิบม้าประมาณนั้น โอ้ยโอ้ยลองหน่อยลองหน่อย ผมอาจจะลองไม่ยาวมากนะครับ หัวค่ำให้ดูอัตราเร่งก่อนละกันว่า Camry นะครับจะวิ่งมากี่โลแล้วเนี่ย ไม่ได้ดู range เลยแสนหกแม่เจ้า อ่ะพร้อมหรือยังครับพร้อมจะชมหรือยัง จะได้ลองแบบสั้นๆไม่เยอะมากครับรถวิ่งมาแสนหกหมื่นโลโอ้โหเซตเทอร์โบ เอ ซี นะฮะ เอายังครับ <laughs> รถวิ่งเยอะๆอย่างนี้มาเซตเทอร์โบเนี่ยผม ลูกแตกแหวนหักนี่ผมการันตีให้นะครับ ชาร์ปละลายก้านขาดตัวใครตัวมันนะครับบอกก่อนนะถ้าเครื่องโทรมมากๆเนี่ยนะครับ นะครับอ่าพร้อมยังฮะถ้าพร้อมจะได้ออกตัวให้ดูครับ พร้อมกันหรือยัง Camry สองจุดศูนย์ นะฮะ AZC Turbo นะครับ พร้อมแล้วตอบด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมขอลองเกียร์ดีเนาะไม่เล่นเกียร์เนาะ นะครับ มามีคนพิมพ์มาพร้อมแล้ว นะครับ โอ้ยแอร์หนาวปิดแอร์ไงวะแคมรี่กูไม่เคยปิดซะด้วย ครับ เสียงท่อก็เงียบเหลือเกิน อ่าพร้อมเนาะ ไปเลยเอา โอ้โหดูแม่งขึ้น ผมกดยกกดยกนะ โอ้โห โอ้โห รถคันขนาดนี้ล้อใหญ่ๆ เป็นไง โอ้โหว้าวไหม เดี๋ยวนะโล่งๆนิดนึงนะเอายัง ตรงกลางหน่อยนะ อ่าเร่งแซง โอ้โหดูเข็ม โอ้ยรถล่อนแล้วเกินเสียว ผมว่าจมไม้อ่ะ ผมบอกเลยว่าจมไม้คันนี้ ดูทันไหม อะไรนะ แต่รถมันล่อนจังเลยอ่ะทำไมล่อนอย่างนี้วะช่วงล่างอะไรวะ ไม่กล้ากดต่อเลย อ่ะลองดูอีกทีเดี๋ยวผมเร่งเอาแบบเร่งแซงให้ดูอีกทีนะครับ ที่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบอ้าวกด โอ้โหดูเข็มฟาด ดูออกตัวอีกทีไหมครับใครที่ยังไม่ทันดูออกตัว ให้ผมลองให้ดูอีกทีไหม เสียงท่อโคตรเงียบ แรงหรูหรูแรง อ่าเดี๋ยวผมลองออกตัวให้ดูอีกรอบนะครับ โอ้แต่พอสองร้อยแล้วมันหวิวหวิวดิคันนี้ ทำไมจังหวะเปลี่ยนเกียร์มันช้าผมยกคันเร่งครับ โธ่ ดูไม่ออกหรือไง ผม ผมยกคันเร่งเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับเดี๋ยวเกียร์มันจะบรรลัยนะครับ เวลาช่วงต่อเกียร์ผมก็ยกคันเร่งนิดนึงนะครับ top speed จมไมล์อยู่แล้วครับสองร้อยสี่สิบง่ายๆครับ อ่าเดี๋ยวผมลองออกตัวให้ดูอีกรอบนะครับ รถวิ่งแสนหกคุณจะให้ผมโอ้โหต่อเกียร์แบบ ไอ้นี่เลยเหรอ อ่าได้ขออีกทีจัดให้ครับรอสักครู่ เดี๋ยวจอดออกให้เลยครับแคมรี่ล้อโตเทอร์โบช่วยได้ครับ อ่ะอ่ะ ใครที่ขับแคมรี่อยู่ก็จะรู้เนาะ มันไม่ได้แรงอะไรมากมายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวบอกตัวให้ดูอีกทีครับพร้อมยังฮะเอายัง แคมรี่ครับ สองจุดศูนย์ AZC Turbo ออกตัวให้ดูอีกรอบนะครับ เอา คันนี้การันตีนะครับ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีแน่นอน เจ้าของไปลองเองนะจ๊ะ ความเร็วยังเหลืออีกเยอะมาก นะครับ จมไม่แน่นอนนะครับคันนี้ นะครับช่วงล่างมันน่ากลัวมากครับ วิวเหลือเกิน โอเคนะครับพอยัง พอแล้วจะได้ไปลองกันต่อไปครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้เนี่ย AZC Turbo เนี่ย เสร็จสี่คันรวดนะครับ มาไล่ผมทำไมล่ะครับ มาไล่ทำไมล่ะครับโฟกัส โฟกัสนี่เอาให้รถไม่พังก่อนดีกว่ามั้งครับ อ่ะยาวไป โอ้ยรถขวางอีก โอ้ยเสียจังหวะเว้ย จะจมไม้ให้ดูสักรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารถว่างๆเดี๋ยวลองจมไม้ให้ดูสักรอบครับ เอาไหมท่านผู้ชม โอ้รถเยอะเว้ย และเสียงท่อเงียบๆนะครับ สักครู่สักครู่ รถเยอะจัง ไป เอา ฟอร์จูเนอร์ เอากูไปก่อน เย็ดแม่สะพานเอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย นุ่มเกินรถ โอเคโล่งต่อ จัดไป จัดไปสุดทาง สุดทางแล้ว เจ้าของไปลองต่อเองแล้วกันนะ สองร้อยสี่สิบกว่ามีแน่นอนคันนี้อ่ะ สุดทางครับสุดทางแล้ว เบรกก็ไม่อยู่โอ้ยไม่ไหว เบรกเบรกก็ไม่อยู่ช่วงล่างก็ล่อนโอ้ย พอเหอะ โอ้โหดูดิ เบรก เบรกไปแล้ว ดูดิ เบรกอะไรวะเนี่ยคันนี้ โอ้โห เอารถมาเซ็ตเทอร์โบไม่พร้อมเลย อย่างอื่น ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ โอ้โหเบรกเบรกพังแล้วเบรก โอ้โหเดี๋ยวลงไปดูพร้อมกัน เบรกก็ไม่อยู่ผมนี่เสี่ยงชีวิตให้พวกคุณมากเลยนะบอกให้ เสี่ยงชีวิตให้พวกคุณมากเลยนะคุณลูกค้าทั้งหลายเนี่ย เอารถมาเอ้ยเร็วหน่อยเว้ยคันหน้าเว้ย เอารถมาให้ผมทำเนี่ยแต่ละคัน เก็บถนนก็ต้องมาเก็บให้ โอ้โหอะไรเนี่ย เนี่ย ดูสภาพรถ เนี่ยได้ยินเสียงไหม โอ้ โอ้โหดูผ้าเบรก ไม่ไหวนะ นี่ก็ลุงลงลุงลิ่งหมดแล้ว ดูดิ โอ้ กูต้องมานั่งเสี่ยงชีวิต พอเบรกเช็คบ้างไหมเนี่ยหมดแล้ววะเนี่ย เหมือนเบรกจะเอาไม่อยู่นะครับ ปรับปรุงเบรกหน่อยนะจ๊ะ บอกเลยนะเอาไม่อยู่นะจ๊ะ เบรกไม่อยู่เลยนะเมื่อกี้เนี่ย ที่ความเร็วสองร้อยเกือบสองร้อยสี่สิบนี่เบรกไม่อยู่นะครับ จะหลุดเป็นชิ้นๆนะ ก็เจ้าของรถถ้า มีงบเหลือนะครับมีงบเหลือปรับปรุงหนึ่งนะครับเรื่องของอ่าช่วงล่างนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบเบรกด้วยนะครับ วันนี้เราก็เตือนนิดหนึ่งอยากดูห้องเครื่องอ่ะอ่ะมาดูห้องเครื่อง ก็ใครที่ติดตามผมอยู่ทั้งชอบและไม่ชอบนะครับก็จะมีคำพูด นะครับ ก็จะมีคำพูดว่าน้าแจ่มบ้างขี้โมขี้โม้บ้างน้าแจ่มขี้คุยไอ้แจ่มแม่งขี้โม้ เวลาตามพวกเกรียนคีย์บอร์ดในพวก YouTube อะไรเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจนะผมก็ขี้โม้ของผมอย่างนี้มาสิบเอ็ดปีนะครับในการทำอู่ พิสูจน์ให้เห็นกันอยู่ทุกวัน นะครับ นะครับ อยากดูห้องเครื่องได้ได้ได้อ่ะให้ดู อ่ะห้องเครื่อง นี่งานเทอร์โบ เอส ซี ครับ อันนี้คือเครื่องเดิมนะครับวิ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น โลเซ็ตเทอร์โบ boost น้อยๆก็อยู่ประมาณสองร้อยหกสิบม้า นะครับ อิสระอิสระมาแซว คือ คำว่าโม้เนี่ยมันใช้สำหรับ คนที่พูดแล้วทำไม่ได้เว้ย นะครับ นะครับ มันใช้สำหรับ คนที่ทำไม่ได้เขาถึงเรียกว่าขี้โม้อย่างคุณอย่างผมเนี้ยอย่างอิดอย่างมึงกับกูเนี่ย พวกเรามันโม้ พวกเราพูดแต่เราทำได้ แล้วเราทำได้ดีซะด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยมันต้องไปเรียนภาษาไทยมาใหม่เว้ยอิดกูจะบอกให้ นะครับมันต้องไปหัดเรียนไวยากรณ์ไทยมาใหม่ นะครับมันคงไม่เคยอ่านพจนานุกรมอ่ะ นะว่าคำว่าโม้ มันหมายความว่าอะไรเข้าใจป่ะ ฮะ ไอสัตว์ไอโก้อย่างมึงนี่ก็เรียกฝอยไอ้เหี้ย อย่างมึงเหมือนกันเนี่ยไอโก้มึงก็เรียกฝอยแล้วได้ตังค์ ใช่ป่ะ ฝอยแล้วได้ตังค์ รู้แล้วได้ตังค์นะก็เรียกประสบความสำเร็จเหมือนกัน พูดแล้วได้เงินอ่ะ เออมันคืออะไร ไอ้พวกที่ทำไม่ได้อ่ะ มันก็นั่นแหละ นะผมไม่เคยแคร์นะ เวลาผมพูดเลยผมไม่เคยแคร์เลยผมพูดจริง นะผมไม่เคยแคร์เลยอ้าววันนี้หนึ่งคัน นะครับ นะครับแล้วก็ท่อนี่ติดเครื่องอยู่เนี่ยเงียบๆแต่เบรกไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยอ่ะท่อ นี่เสียงท่อติดเครื่องอยู่นุ่มไหม เนี่ยท่อเงียบๆนุ่มไหมล่ะ เนี่ยติดเครื่องอยู่ เปิดแฟลชได้ดูด้วยอ่ะ ติดเครื่องอยู่ นะ จบส่งงานหนึ่งคัน จริงๆเครื่อง สามจุดศูนย์ ของ Accord อะผมเคยทำไปแล้วนะครับเทอร์โบต้องบอกก่อนนะว่าเครื่อง สามจุดศูนย์ ควยอะไรก็ไหนวะอะไรมึงวะ กูมานะยิ้ม เออ นะครับโอเคครับโชคดีครับ คือต้องบอกก่อนเครื่อง สามจุดศูนย์ Honda เนี่ยก้านแม่งเล็กมากเลยเว้ย คือมัน ซี ซี มันเยอะแต่ข้างในค่อนข้างอ่อนแออันนี้ผมพูดก่อนนะเพราะว่าผมเคยทำไปแล้วสามคันนะครับไอตัว สามจุดศูนย์ วี หก เนี่ย นะครับบางทีข้อมูลของผมมันเยอะเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือว่า อู่ผมเนี่ยงานมันออกทุกวันและเยอะ บางอู่เนี่ยงานมันนานๆออกทีข้อมูลมันก็จะยังอยู่บางคนก็คิดว่าเอ้ยอันนั้นดีอันนั้นใช่แต่ของผมเนี่ยบางทีทำไปแล้วเนี่ยข้อมูลมันก็หายไปมันก็รันออกไปทุกวัน นะครับทำรถมาเป็นหมื่นคันน่ะเนาะอ่ะคืนนี้ส่งก่อนหนึ่งคันกับ Camry ใช่สามสิบห้าด้วย วันนี้มีสี่คัน AZC Turbo ถ้าผม ส่งได้หมด ผมก็จะส่งให้นะครับเกียร์มีปัญหาไหมอยู่ที่คุณใช้งานถ้าคุณใช้เป็นอย่างผมขับอย่างเงี้ย ผมขับคือเราต้องเข้าใจก่อนว่า Camry รุ่นนี้เมื่อก่อนเนี่ยแม่ผมก็ใช้ พ่อแม่ผมก็ใช้อยู่แล้วก็เซ็ตเทอร์โบด้วย นะครับแล้วก็ขายไปใช้อยู่ต่างจังหวัด ลูกค้าซื้อไปก็ไปคว่ำเละทั้งคันแต่ก่อนที่จะคว่ำเขาก็ใช้มันเมามันมาก ผมทำเนี่ยพ่อแม่ผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่เมื่อก่อนสีนี้ด้วยเขาก็ขับเพลินเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเกียร์เนี่ยถ้าคุณขับเป็นไม่ใช่ตะบี้ตะบันนะครับมันก็ ไม่พังหรอกนะครับ สำหรับ Camry จบงาน เจ็ดหมื่น กว่าบาทครับรวมกล่องรวมจูนรวมเซ็ตทุกอย่าง กระบะรับทำเป็นบางรุ่นครับโอเคนะส่งงานก่อนหนึ่งคัน ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวคืนนี้ถ้าผมส่งงานได้ครบสี่คันเนี่ยจะทยอยทยอยมาเรื่อยๆก็ กดติดตามในเพจผมไว้นะครับและช่วงนี้ในเพจเนี่ย ในเพจ AZC Addzest Carcolor หรือ AZC Fanpage เนี่ยก็เริ่มมีคนผมมีแอดมินช่วยดูแลบ้างแล้วนะครับ ยังไงก็พิมพ์ถามอะไรไว้หน้าหน้ากระทู้ได้เดี๋ยวไงมีคนไปตอบนะครับนะครับ ก็ฝากกดติดตามในเพจ แล้วก็ในเฟซผมได้เดี๋ยวคืนนี้อาจจะมีสักสามคันนะครับ ถ้ามีเวลาโอเคนะครับ สวัสดีครับ ส่งงานก่อนหนึ่งคันนะ แคมรี่ สองจุดศูนย์ azcturbo boost ศูนย์จุดสี่ สวัสดีครับ